วันนี้วันเกิดหนูนะคะ
กินหมูกระทะด้วยกัน
อ้าว ชวนก่อนชวนใคร
มากินหมูกระทะด้วยกันไหม
ใครพี่ฟ้าด้วยชวนพี่ฟ้าด้วย
พี่ฟ้า
มองกล้องเลย
ทุกคน
โอ้
สุด
เลย
พอแล้ว
อ้าว ชวนทุกคนเลย
อยากพี่ฟ้าคนเดียวเดี๋ยว
นี่คือครอบครัวของเรานะคะมากินหมูกระทะกัน
ครอบครัวอยู่คน
ฟก ฟก
เดี๋ยวคีบถือป๊ามากิน
ๆอืม
เรากินหมูกระทะกันนะคะถาดใหญ่เบิ่มเลย ดูนะคะหมูกระทะหมูกระทะ มานะคะทุกคนวันเกิดน้องพีช นี่คือครอบครัวของเรา
หมูชิ้นนู้นถึงแล้วหยิบมาให้หน่อย
ยังไม่นั่นหรอกเดี๋ยวก่อน
กินหมูกระทะกัน
ใจเย็น
ไม่มันสุกแล้วแถวนี้
น้องพีท ถ่ายผิด
เอาโอ้
อ้าวคีบหมูขึ้นมาเร็วๆคีบหมูขึ้นมาเยอะๆจะได้สุกทัน
ย ขอนี้ด้วย
เอาเลยลูกเอาเลยเอาขึ้นมาเลยลูก
มันสุกหรือยัง
เอาให้มันสุกก่อน เอาขึ้นมาอีกหมูนะคีบขึ้นมาเยอะๆเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะได้ทัน
พี่หมู
มันเดือดแต่ตรงกลางมั้งริมมันไม่ร้อนหรอ
ใช่เนี่ยหมูเอาขึ้นมาอีก ผักเอาลงหรือยังเนี่ยผักอะ เอาผักใส่ เจนยกผักไปวางไว้ตรงนู้นก็ได้ลูก
ดีๆเอาออกเอามือ
เธอยกผักมาให้หน่อย
เอามือก่อน
เห็ดหาย
ลูกสาวน้องอ้อมากินหมูกระทะนะลูก ค่ะน้องอ้อนะคะตอนนี้น้องอ้อกับ
นั่งดีๆไม่ต้องหนี
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ มันสุกหรือยัง
ไปมาพุก อ่ะ
อืม
เรียกพวกเจ้ามา กินหมูกระทะเร็ว
เออเออ
เร็วมันเกิดหนูว่าไงมา
ยากบมาไหม ยากบมาไหม
มา
มา
ฮะ
อ๋อ
นี่คือน้ำจิ้มของเรานะคะ
สุกแล้ว
มา
มาเร็ว มา
ไปเลยเนี่ย
ไปแล้ว อืมถึงไหมลูกอ่ะ
กินผักด้วยวุ้นเส้นเราใส่เลย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ติดฟันนะ
เอา นี่อะไรวะ
ร้อนมาก
ย่า ย่าย่า
เจ้าของวันเกิด มาลงฝั่งนี้หน่อย
กินอย่างเดียวเลยไม่รู้
เขี่ยมั่งสิลูกเขี่ยมั่งสิ เนี่ยฝั่งเนี้ย เขี่ยมาเอาลงอีก เออ
คำมาของ
กินด้วยค่ะเจ้าของวันเกิดกินเยอะๆนะคะ
อิ่มได้เก่งจริงๆนะ หนู
เจ้าของวันเกิดกินเยอะๆนะคะ ได้ยินไหมเนี่ย
หนู
ของแม่ทำไมเผ็ดจังวะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้ม
เห็ดเข็มทอง
หมดขวดแล้วเนี่ย